สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูสวนเศรษฐกิจพอเพียงของยายนะคะ ของยายพั่วนะคะ ของยายที่บ้านเนาะ อันนี้เราก็จะมี อันนี้ก็คือ อ่า อันนี้มี ถั่วฝักยาวเนาะ อันนี้มีฝักถั่วฝักยาว แล้วก็มีแตงไทยนะคะ อันนี้ อ่า กำลังเกิดดอกเลย นี่ค่ะ แตงไทยนะคะ อันนี้ นี่ไง แตงไทยนะ กำลังลูกเล็กๆอยู่นะคะ แล้วก็จะมีถั่วฝักยาว เดี๋ยวรอให้มันโตกว่านี้ก็จะเอาไม้มาเสียบนะคะ ถั่วฝักยาวของเรา แล้วก็จะมี อันนี้ก็จะมีนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็น ฟักทองนะคะ อันนี้ฟักทอง อ่า ฟักทองก็จะเกิดดอกแล้วนะคะ อันนี้ฟักทอง ฟักทองเกิดดอก อ่า มีลูกด้วยนะคะพี่ มีลูกด้วยนะคะทุกคน นี่ไง นี่ไง อันนี้ลูกฟักทองนะคะ ทุกคน ดอกนะคะ นี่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 ลูกใหญ่นะคะ อันนี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มาก ใหญ่มากนะคะ อันนี้ลูกก็ใหญ่ นี่ไง ใหญ่มากนะคะ ทุกคน นี่ อันนี้คือฟักทองนะคะ พันธุ์อะไรไม่รู้นะคะ แต่ลูกใหญ่มาก ดกมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเป็น อ่ะ อันนี้ก็จะมีเป็นข้าวโพดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ อันนี้ปลูกไว้กินนะคะ ไม่ได้ปลูกไว้ขาย ปลูกไว้พอกิน ปลูกแค่สามแถว แต่ว่าลูกกำลังก็โตแล้วเนาะ นี่ไง นี่ อันนี้ก็คือ น่าจะต้มได้แล้วเนาะ น่าจะแก่แล้ว นี่นะคะทุกคน อันนี้คือ สวนผสมนะคะ อันนี้สวนผสม ฟักทองนะคะ ก็จะมีนะคะ ถั่วลันเตา นี่ไง ถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตา แล้วก็ มีถั่วฝักยาว อ่า นี่ไง ถั่วฝักยาว อันนี้เก็บได้เลยนะคะ อันนี้ถั่วฝักยาว อันนี้เก็บได้เลยนะทุกคน เก็บได้เลยนะคะ ไม่ได้ฉีดยานะคะ อันนี้ คือบ้านๆเลย ปลอดสารพิษค่ะ นี่ เก็บได้เลยนะคะอันนี้ เก็บได้เลยนะคะ ปลูกไว้กินนะคะอันนี้ เราจะได้ไม่ต้องซื้อนะคะ ใหม่ๆเลย มันอาจจะลูกไม่สวยนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ฉีดยาเนาะ ธรรมชาติ ธรรมชาติเลย อันนี้ก็คือต้นพลูคาวนะคะ เรียกว่าต้นพลูคาวนะ อันนี้ก็จะเป็น ผักชีลาว อันนี้ก็จะเป็น ผักชีป้อมเนาะ อันนี้จะเป็นผักชีป้อมนะคะ อ่า ต่อมานะคะก็จะเป็นต้นหอมนะคะ อันนี้คือต้นหอม ต้นหอมนะคะ อันนั้นก็กำลังจะปลูก เตรียม เตรียมดินปลูกนะคะเนี่ย อันนี้คือเตรียมดินปลูกนะคะ อันนี้ก็กำลังปลูกนะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะปลูกนะคะ อันนี้ก็คือผักชีลาวนะคะ ผักชีลาว มีผักชีลาว แล้วก็มี อันนี้ก็ อันนี้ก็คือแตงนะคะ แตง แตงลูกเล็กอะค่ะ แตง แตงเล็กอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น นี่ไง อันนี้ผักกาดหอมนะคะทุกคน อันนี้ผักกาดหอมนะคะ สวยเชียว